สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะนิกาก็กลับมาทำคลิปเช่นเคยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปต่อเนื่องกับคลิปที่แล้วเนาะที่นิกาอ่านหนังสือเรื่อง The Manifest เล่มนี้นะคะ ก็คือ มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ แล้วก็ เผื่อจะเป็น ประโยชน์นะคะ เผื่อจะเป็นได้ไอเดียจากเพื่อนๆ เชื่อแหละว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะดูรีวิวมาแล้วหรือว่าอ่านมาแล้วนะคะ อาจจะมาทบทวนกันอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ นิกาอ่านแล้วนิการู้สึก ได้ไอเดียแล้วก็ถอดออกมาได้ สี่ ข้อนะคะ จากขั้นตอนที่ สาม นั่นก็คือการ action ในการปรับพฤติกรรมของเราให้เหมาะสมกับเป้าหมายที่เราต้องการนะคะ อย่างคลิปที่แล้วนิกาเล่าเกี่ยวกับ เขียน vision ของตัวเองยังไงให้มันต่อเนื่องสม่ำเสมอ แล้วก็เราจะขจัด ความกลัวกับความสงสัยยังไง อันนี้ trick นิดนึงนะคะ จุดเริ่มต้นเล็กๆนะคะ ที่จะขจัดความกลัว กับความสงสัย ลองเริ่มจากการรักตัวเองนะคะ เริ่มหันมาดูแลตัวเอง เริ่มมาใส่ใจกับตัวเอง ลองกลับมาดูตัวเองสิ รักตัวเอง ขึ้นทีละนิดทีละนิดนะคะ มันก็จะเริ่มเหมือนฟูมฟักให้เรา รู้สึกดีให้กับตัวเอง แล้วมันก็จะเป็นสิ่งสิ่งที่ดีแล้วเราจะรู้สึกดีกับตัวเอง รู้สึกดีกับคนรอบข้างไปด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆที่เราจะ เริ่มเห็นความสำคัญจากตัวเองก่อน แล้วก็ มันก็จะช่วยขจัด ความกลัวความสงสัยให้เรา คือเรา มีกำลังที่เราจะดีลกับความกลัวความสงสัยนะคะอ่าอันนี้กลับมาที่ step ที่สามนะคะ step ที่สามน่ะก็คือ align your behavior อันนี้คือปรับพฤติกรรมของเรา หรือว่า action ในพฤติกรรมของเราเพื่อที่เราจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งในเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้นะคะ อ่ะสี่ข้อที่นิกา ถอด ถอดออกมานะคะจากสามจากขั้นตอนที่สามนี้นั้นก็คือข้อแรก อ่า Universe นะคะ อ่า Universe เล่มนี้ก็พูดบ่อย <laughs> นิกาก็พูดด้วย อ่า Universe นะคะก็คือหรือนิกาอยากจะบอกว่าเป็น subconscious ก็ได้ subconscious เขาก็คือจิตใต้สำนึกข้างในของเรานี่แหละ อ่าเพราะว่าจิตใต้สำนึกเป็นนามธรรมเนาะอ่าจิตใต้แต่ว่าถ้าเป็นถ้าเราพูดบอกว่าเป็น Universe คือเรามองเห็นภาพคือความกว้างใหญ่ไพศาล จิตใต้สำนึกเขามีภาษาของเขานะคะ ทุกครั้ง ที่เราเผชิญนะคะกับปัญหาอุปสรรคอะไรเงี้ย เราต้อง บอกกับตัวเองค่ะ บอกกับจิตใต้สำนึกของเราว่า เราพร้อม สิ่งที่เราเผชิญ เราพร้อม เราพร้อมจะผ่านตรงนั้นไปให้ได้ เราสมควรที่จะเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้แน่นอน คือเหมือนเราปลุกกำลังตัวเอง ปลุกพลังให้กับตัวเองนะคะ เป็นการสร้างแรงจูงใจไปด้วย ทำให้เรารู้สึกว่า เออ เราประกาศให้กับทาง Universe แล้วว่าเราพร้อม เราคุ้มค่าที่จะเป็น เราสมควรและที่เราได้เป็นสิ่งนี้ สิ่งนั้น สิ่งนี้ ข้อแรกนะคะก็คือภาษา ภาษาของ Universe หรือจิตใต้สำนึกของเรานะคะ จิตใต้สำนึกของเรา เขาจะมีภาษาของเขา เวลาเราสื่อสาร เราเอาความรู้สึก สื่อสารกับความรู้สึก ข้างในของเราอะค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่า โอเค เราอยากจะบอกกับ Universe หรือจิตใต้สำนึกว่า เราพร้อม เราพร้อมที่จะเป็นคนคนนั้น เราสมควรที่จะได้รับสิ่งนั้นคือสิ่งที่เราต้องการ พอเราสื่อสารเขาแล้วเหมือนเราอยากจะบอกประกาศให้รู้เลยว่า โอเค ฉันจะเป็นคนนั้น เหมือนเราโฟกัสในเป้าหมายของเราว่าเราจะเป็นคนนั้นแน่นอน อพอ Universe หรือจิตใต้สำนึกรู้ เขาก็จะรักษาโหมดของเราอะค่ะ ให้อยู่ในโทนที่ว่า โอเค เธออยู่ใน track ของเธอ เธอจะได้เป็นในสิ่งที่เธอจะเป็น อันนี้คือภาษา Universe ถึงมันเลยเชื่อมมาที่ว่า โอเค เวลาเราพูด เวลาเราคิด เวลาเราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพยายามโอนไปเกี่ยวกับพลังบวก พูดสิ่งบวกๆนะคะ คิดบวกๆ มันเป็นการฟูมฟักให้เราไปในเส้นทางของเรา ค่อยๆไป ค่อยๆไปนะคะ อันนี้เป็นภาษาที่เราสื่อสารกับภาษาทาง Universe นะคะ ไม่พูดถึงถ้า negative มันก็มีบ้าง แต่ว่าเราก็พยายามเอาความรู้สึกดีลกับความ negative ครับเข้ามากลับเข้ามาอยู่ใน tracks ที่เป็นพลังบวกของเราให้ได้ ก็จะเป็นการทำฝึกทำแบบนี้ค่ะ ทำให้เราอยู่ในโหมดของความสม่ำเสมอและอยู่ในเส้นทางเป้าหมายของเราที่เราจะเป็น อันนี้นิกาถอดมาจากเล่มนี้นะคะนิกาก็ฝึกอยู่แล้วก็ใช้อยู่เหมือนกัน ข้อที่สองนะคะก็คือศรัทธาในตัวเองนะคะ เอาล่ะ ระหว่างทางเนาะ ในเป้าหมายของเราระหว่างทาง เราก็จะไม่คุ้นชินกับ เส้นทางใหม่ เราก็จะไม่คุ้นชินกับ นิสัยใหม่ๆ เริ่มไม่สะดวกสบาย <laughs> เริ่มอึดอัดใช่ไหมคะ เป็นเหมือนกันค่ะ นิกาก็เป็น ตอนนี้ก็เริ่มเป็น <laughs> เริ่มเป็นเหมือนกันนะคะ เป็น เป็นเหมือนกันคือความรู้สึกแบบ เฮ้ย มันไม่ใช่ มัน มันไม่ใช่อ่ะ ฉันไม่ชิน ฉันไม่ได้ทำ อ่า เราอยู่แต่ในส่วนของคำว่า comfort zone safe zone คือเราคิดว่าตรงเนี้ยโอเคแล้ว เออ โอเคแล้ว แต่ว่าพอเราจะเป็นอีกคนหนึ่งอ่ะ มัน เราก็ต้องใช้ energy ใช่ไหมคะ ใช้พลังงาน ใช้ความคิด ใช้ เอ่อ ทุกส่วนนะคะ ใน ในตัวของเราอ่ะ เพื่อที่เราจะเป็นอีกคนคนหนึ่ง มันก็ต้อง อย่างสมมุติว่าเรื่องอาหารการกินอย่างเงี้ย นิกาก็ฝึกอย่างเช่นอาหารแปรรูป แต่ก่อนก็กิน ทั่วๆไปแล้วค่ะ แต่ทีเนี้ยพอกินงดกินอาหารแปรรูป อ่า สืบเนื่องมาจากเรามีปัญหาเรื่องผิวพรรณเรื่องสิวอะไรเงี้ย ก็เอาตัวนี้มาดีลนะ เออ อยากสวยใช่ไหม อยากแต่งหน้าสวยนั่นนี่ อ่า เราต้องลดตัวนี้ดูสิ อะไรเงี้ย จะทำให้เรารู้สึกแบบ เออ โอเค เราลองมางดอาหารแปรรูปดูซิ เหมือนเราดีลกับตัวเองอะค่ะ ดีลกับตัวเอง นั่นก็คือจิตใต้สำนึกของเรา อ่า พอดีลได้ เราก็อยู่ในเส้นทางเนี้ย แล้วตอนนี้ก็คือไม่ได้กินแล้ว งดแล้ว มันก็เหมือนเราอยู่ไปอีก step หนึ่ง พอเข้าอีก step หนึ่งอะ เราก็อยู่ใน comfort ที่เราสร้างใหม่ เออ มันก็จะทำให้เราแบบ เออ ถ้าเราอยู่แบบนี้ เอ้ย เราก็อยู่ได้เนี่ย อะไรประมาณนี้ นี่ยกตัวอย่างนะคะ อ่า ข้อที่สามนี่ก็คือ ที่นิกาถอดออกมานะคะ ก็คือการทำความเข้าใจวงจร อ่า ของ อ่า ถ้าแปลเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษเรียกว่า อ่า Cycle of self sabotage ก็คือว่า อ่า เข้าใจว่าวงจร ที่ อ่า ชะลอดีกว่า ที่ไม่อยากให้คุณออกจาก Comfort zone นะคะ เดี๋ยวนิกาจะ อ่า อธิบายเกี่ยวกับ Cycle of Sabotage นะคะ มันจะเป็นวงจรที่ว่าทำไมเราถึง ไม่ไปไหนสักที อันนี้นะคะ นี่ก็เป็นเหมือนกัน เป็นเหมือนกัน <laughs> อ่า แต่ว่ามันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่นิกาก็เปลี่ยนไปเหมือนกันค่ะ ก็เลยมา มาแชร์ แล้วก็ได้ตัวเนี้ยมาเป็น มาเป็นจุดไอเดียให้กับทุกคนแล้วกันนะคะ อ่ จุดแรกก็คือเรารู้สึกอยู่ในโซนที่ปลอดภัยใน Comfort zone เนาะเราไม่อยากจะมีการเปลี่ยนแปลง อันนี้รู้สึกว่าโอเคแล้ว พอสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์อะไรมันเข้ามาในชีวิตน่ะ มันก็จะมีทำให้เราฉุกคิด เฮ้ย เราต้องเปลี่ยนตัวเอง พอเราเปลี่ยนตัวเองมันก็จะเป็น challenge เราใช่ไหมคะ challenge เราแล้วเราตัดสินใจเอาโอเค ฉันจะเปลี่ยน อ่ะพอนึกอย่างนี้ปั๊บอ่ะเราก็เริ่มปรับตัวเอง ก็รู้สึกดีใช่ไหมคะ ทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆแต่ว่าเวลาที่เราเปลี่ยนเนี่ยมันเฮ้ยมันนานจังทำไมฉันไม่เห็นผลนั้นนี้สักที อ่ะมันเกิด การ แปลกๆสำหรับตัวเอง เวลาผ่านไปเวลาผ่านไป เราก็เจอนะคะ เจอ ถึงความอึดอัด อาจจะมีคำว่าไม่ทำไม่ได้ อย่าเหอะอ่ะมีมีคำถามเข้ามาในหัวนะคะ มีคำถามเข้ามาในหัว อ่ะกลายเป็นว่า คำถามถัดไปกับตัวเองนั่นก็คือ เธอจะทำต่อเหรอ เนี่ย เธอจะไปไหวเหรอ ถ้าเธออยู่อย่างเงี้ยมันก็โอเคแล้วนี่ เธอจะไปไหนอีก เธออยู่อย่างเงี้ยแหละ ดีแล้ว อ่าพอพูดอย่างเงี้ย พอเราดีลกับ Universe นะคะ หรือจิตใต้สำนึกเนี่ย เขาก็จะผุด ไอเดีย แต่เป็นไอเดียที่ว่า เฮ้ย อยู่ใน safe zone อยู่ใน comfort zone เถอะ น่าจะโอเคแล้วนะ เออ เธอจะได้สบายใจ ก็กลับมาอยู่ loop ของ comfort zone comfort zone <laughs> อันนี้ก็คืออ่าวงจรนะคะที่เขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Cycle of sabotage ในส่วนของข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่นี่ก็คือ เราจะออกจาก comfort zone ยังไง ในหนังสือเล่มนี้ของ Manifest นะคะเขาก็แนะนำอยู่สี่ สี่ข้อ ข้อแรกก็คือเราต้องเคลียร์คำว่าทำไม ทำไมเราถึงมาอัดคลิปอยู่ ทำไมเราถึง ยังต้องมาอัดคลิปต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องอย่างนี้นะคะนิกาก็ ส่วนหนึ่งของนิกาที่มาอัดคลิปก็คืออยากจะฝึกพูด หน้ากล้อง นะคะ อยากจะฝึกพูดหน้ากล้องอ่ะอันที่สองก็คือเราอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเรายังไม่เก็บคนเดียว เราอยากจะแชร์ ให้กับทุกคนนะคะที่มาดูช่องของนิกาเผื่อจะได้ไอเดีย อ่ะบางทีเราดูช่องอื่นที่รีวิวเกี่ยวกับอ่า Manifest อาจจะมองไม่เห็นภาพ เอ๊ะ ลองฟังหลายๆคนที่เขาถอดบทความจากตรงนี้นะคะ ลองมา ดูซิว่าโอเคมันมันช่วยได้ไหมคือเราฟังหลายๆช่องอ่าแล้วอาจจะเป็นไอเดียให้ก็ได้นะคะอ่าอันนี้ก็คือเป็นคำถามอ่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่ว่าเฮ้ยคำถามว่า why ทำไมถึงมาอัดคลิป <laughs> ทำไมถึงมาอัดคลิปก็เพราะเหตุผลนี้เองนะคะ อ่า ในส่วนของข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเนี่ย ในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าคุณต้องห้าม โทษตัวเอง ทำไม่ได้หรอก เธอไปไม่ถึงหรอก คำว่าไม่ได้ ไม่ถึง หรือว่าอย่าเลย อะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าเธอไม่ได้หรอก คือแบบให้ราคาตัวเองต่ำเกินไป แต่หารู้ไหมว่า เฮ้ย ถ้าเธอลองเปิด ลองโอเพนให้กับตัวเองดูสิ เราอาจจะทำได้มากกว่านั้น เราอาจจะสร้างได้มากกว่านั้นด้วยซ้ำนะคะ อ่า ในส่วนของข้อที่สามก็คือ อย่ายอมแพ้ ห้ามยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ เราไปต่อ ทุกอย่างที่เราเผชิญ ทุกอย่างที่เราเจอ คิดซะว่าเป็นบททดสอบ คิดซะว่าเป็นบททดสอบให้เรา ขอบคุณที่เข้ามา โอเค มันเป็นบททดสอบ เพื่อที่จะทดสอบว่า โอเค เธอพร้อมหรือยัง อ่ะ ฉันลองเอาปัญหามาให้คุณเนี่ย คุณจะขจัดได้ไหม คิดว่าเป็นบททดสอบจากจักรวาล บททดสอบจาก Universe หรือว่าจิตใต้สำนึกก็ได้นะคะ ถ้า ถ้ามันอะไรที่มันเข้ามาในหัวของเรา ข้อที่สี่นะคะ ก็บอกว่า อ่า the five second rule อันนี้คือ เขาบอกว่าให้นับ นับถอย ห้า สี่ สาม สอง คือเวลาเราได้ไอเดียหรือว่า หรือว่าเราจะทำอะไรสักอย่างแล้วเขาเลยค่ะ ถ้าเธออยากจะประสบความสำเร็จ อ่ะ ห้า สี่ สาม สอง ก่อนศูนย์นะคะ ก็คือต้อง action แล้ว อันนี้เป็น trick นะคะของหนังสือเล่มนี้ที่ว่าเราจะออกจาก comfort zone ยังไงนะคะ มีอยู่ สี่ วิธี เป็นไอเดียค่ะ เป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆนะคะ อ่ะ เป็นไงบ้างคะ อ่า นิกาอาจจะถอดความมาอีกในฉบับของตัวเองนะคะ อาจจะเป็น อ่า แนวทางหรือว่าการนำไปใช้นะคะ ของแต่ละคนเนาะ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้านิกาจะมาขยายความนะคะ ของ The Manifest นะคะ อ่า ว่าเป็นอะไรบ้าง อาจจะเป็น step ที่สี่ step ที่ห้า ขอดูเนื้อหาก่อน เหมือนกับมาทบทวนให้กับตัวเองนะคะ เดี๋ยวนิกาจะมาทำคลิปอีกทีหนึ่ง ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ